อุทยานแห่งชาติขุนสถาน จังหวัดน่าน ขุนสถานนั้นเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนไหล่เขาที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยลานกางเต็นท์ของที่นี่นั้นก็มีให้เลือกอยู่หลายจุดอย่างเช่นจุดนี้ที่อยู่ติดลานจอดรถที่สามารถขนของได้อย่างสะดวกสบาย แต่ถ้าท่านชอบในความสงบท่านก็สามารถเดินลงมาเล็กน้อย และท่านก็จะได้พบกับลานกางเต็นท์ที่อยู่ในอีกมุมหนึ่ง โดยลานกางเต็นท์ที่อยู่ในจุดที่สวยที่สุดของที่นี่นั้น ก็คือลานของอุทยานที่อยู่ในจุดชมวิวของที่นี่พอดี และนอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีร้านกาแฟที่อยู่ในจุดชมวิวที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามในยามเช้าที่ทุกท่านนั้น ควรจะเดินขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึก และจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของลานกางเต็นท์แห่งนี้ก็คือ ห้องน้ำ เพราะว่าที่ลานกางเต็นท์แห่งนี้นั้นมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่า เครื่องทำน้ำอุ่น นั่นเอง